สวัสดีค่ะ ก็จะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2568 คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์ หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชททักไลน์มีค่าครูนะคะตอนนี้เริ่มจากคนวันอาทิตย์ค่ะ คนวันอาทิตย์นะคะ 7 ถ้วย 4 เหรียญ 3 เหรียญ The World ช่วงนี้ด้านของการเงินนะคะ รู้จักคุณค่าของการเงินมากขึ้นนะคะ บางคนอยากจะประหยัดอยากจะมัธยัสถ์นะคะนะเรียกว่าการเงินนะคะยังมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะคะคำพูดนะคะมีเสน่ห์เรียกว่าปากเป็นเอกนะคะ ช่วงนี้การค้าการขายนะคะ จะมีลูกค้าเก่าๆลูกค้าประจำนะคะ จะแวะเวียนเข้ามาอุดหนุนตลอดนะคะ เรียกว่าต้องใช้คำพูดให้เป็นประโยชน์นะคะ การเงินจะได้จากคำพูดของเรานะคะนะมีดวงเดินทางด้วยช่วงนี้นะคะ บางคน เขาเรียกว่ามีโอกาสเดินทางไกลได้ถึงต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศการทำวีซ่านะคะ จะประสบผลสำเร็จนะคะ หรืองานทางด้านประเภทออนไลน์โซเชียลหรือว่าสินค้านำเข้าส่งออกระหว่างประเทศนะคะ โดดเด่นนะคะ ช่วงนี้คนวันอาทิตย์เขาเรียกว่าช่างฝันช่างจินตนาการนะคะ อยากจะทำสิ่งนั้นอยากจะทำสิ่งนี้นะคะ อยากเดินทางนะคะทำงานต่างถิ่นต่างแดน ใครที่คิดอยากจะเดินทางไปทำงานต่างประเทศ หรือว่าต่างถิ่นต่างแดนนะคะ ช่วงนี้นะคะ ประสบผลสำเร็จสามารถทำได้นะคะ แต่ทุกอย่างก็ต้องลงมือทำนะคะ อย่ามัวแต่ฝันนะคะ อย่ามัวแต่จินตนาการนะคะ ความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองช่วงนี้นะคะ มีโอกาสกินทานอาหารร่วมกัน พักผ่อนร่วมกัน คนโสดนะคะ มีโอกาสพบรักพบ คนถูกใจนะคะ บางคนเจอกันทางออนไลน์โซเชียลนะคะ หรือบางคนเป็นได้ถึงต่างชาติต่างภาษานะคะ โชคลาภนะคะ ใครที่ชอบการเสี่ยงดวง มีโอกาสมีโชคมีลาภได้นะคะนะ The World นะคะเขาเรียกว่าเป็นไพ่แห่งโชคลาภนะคะ เลขหน้าไพ่จากไพ่24นะคะ มีเลข7431นะคะ7431ต่อไปนะคะ คนวันจันทร์ โหคนวันจันทร์1เหรียญคนวันจันทร์ดวงเฮงนะคะ มีคนหยิบยื่นสิ่งที่ดีโอกาสที่ดีเข้ามาให้นะคะ หรือบางคนมีโอกาสได้รับโชคนะคะ รับเงินก้อนใหญ่นะคะ ช่วงนี้นะคะ บางคนมีโอกาสซื้อทองมีของมีซื้อทองซื้อของมีค่านะคะ มาเก็บมากักมาตุนได้ด้วยนะคะ หรือบางคนก็เรียกว่า มีคนหยิบยื่น สิ่งที่ดีนะคะโอกาสดีๆนะคะเข้ามาให้บางคนอยู่บ้านเฉยๆยังมีคนเอาโน่นเอานี่มาฝากเลยนะคะหรือถ้าในเรื่องของการงานใครรองานอยู่ก็มีโอกาสได้งานมีโอกาสปรับเปลี่ยนตำแหน่งปรับเปลี่ยนเงินเดือนนะคะเงินโบนัสเงินปันผลเงินแบ่งหุ้นนะคะได้ด้วยนะคะ เขาเรียกว่าคนดวงเฮงนะคะ10ไม้เท้างานเยอะนะคะวันนี้งานเยอะงานมากนะคะโดยเฉพาะใครที่ทำงานทางด้านประเภทโกดังหรือว่าโรงงานใหญ่ๆช่วงนี้นะคะงานค่อนข้างจะเยอะเรียกว่าทำงานสากกระเบือยันเรือรบนะคะเจ้าชายถ้วยสติปัญญาไหวพริบช่วงนี้คนวันจันทร์นะคะเรียกว่าจะทำอะไรนะคะมีสติมีสมาธิที่มากขึ้นนั่นเองนะคะรอบคอบมากขึ้นนะคะนะมีโอกาสเดินทางไปวัดไปทำบุญไปปฏิบัติธรรมไปสวดมนต์หรือบางคนอาจจะชอบสวดมนต์นะคะนั่งสมาธินะคะอยู่กับบ้านนะคะก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ8เหรียญนะคะการเงินนะคะการงานนะคะยิ่งขยันยิ่งสร้างเม็ดเงินให้กับตัวเรานะคะยิ่งขยันยิ่งเขาเรียกว่าคนที่ผลิตเหรียญเองนะคะใครที่ทำเกี่ยวข้องกับธุรกิจส่วนตัวหรือว่าประเภทนายช่างนะคะช่างอู่ช่างซ่อมนะคะงาน โดดเด่นนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะใครที่อยากมีบุตรหลานบริวารช่วงนี้นะคะมีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์มีบุตรหลานบริวารนะคะโชคลาภอาจจะมาในรูปแบบบุตรหลานบริวารก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ คนโสดนะคะมีโอกาสพบคนถูกใจนะคะบางคนอาจจะเป็นคนอายุน้อยกว่าก็ได้นะคะจะเข้ามาในชีวิตนะคะ โชคลาภนะคะมีโอกาสมีโชคมีลาภนะคะจากการเสี่ยงดวงนะคะเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข1008นะคะ1008คนวัน อังคาร คนวันอังคารนะคะ10ดาบ5ถ้วย10ดาบ5ถ้วยช่วงนี้คนวันอังคารนะคะนะคิดมากคิดเยอะนะคะนะบางคนคิดเรื่องการงานบางคนคิดเรื่องการเงินนะคะเขาเรียกว่าใครที่รองานอยู่นะคะช่วงนี้นะคะมีโอกาสที่จะ หรือว่าใครที่ทำอยู่แล้วนะคะช่วงนี้มีโอกาสปรับเปลี่ยนนะคะเรียกว่าจุดหักเหนะคะในเรื่องของการงานได้ด้วยเหมือนกันนะคะน้อยอกน้อยใจเพื่อนร่วมงานในเรื่องของการเงินนะคะใครที่รอคอยการเงินอยู่หรือว่าเครียดเรื่องเงินนะคะคุณก็จะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะเงินก้อนใหญ่ด้วยนะคะคิงเหรียญนะคะก็เรียกว่าเป็นเงินก้อนใหญ่วันนี้อาจจะมีงานใหญ่เข้ามาก็ได้หรือใครที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะซื้อขายแลกเปลี่ยนกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะช่วงนี้นะคะ จะได้รับข่าวดีนะคะ เรียกว่าประสบผลสำเร็จ7ไม้เท้านะคะ การงานใครที่รองานอยู่นะคะ มีโอกาสที่จะได้งานแต่เราก็ต้องใช้ความเพียรพยายามด้วยนะคะ7ไม้เท้าเขาเรียกว่าต้องกระตือรือร้นนะคะนะความเพียรพยายามความกระตือรือร้นนะคะ จะได้รับข่าวดีประสบผลสำเร็จเราอยู่เฉยไม่ได้นะคะ ถ้ามัวแต่อยู่เฉยนะคะ มันก็ไม่ได้นะคะ เราก็ต้องก็เรียกว่าต้องขยันต้องกระตือรือร้นนะคะ ส่วนทางด้านของ สุขภาพนะคะ สุขภาพช่วงนี้นะคะ ของคนวันอังคารนะคะ มีโอกาสเจ็บป่วยไม่สบายได้ หรือบางคนอาจจะอยู่ในช่วงของหมอนัด <coughs> นะคะ ตรวจเช็คสุขภาพเกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลได้นะคะ ช่วงนี้นะคะ หรือบางคนอาจจะอยู่ในช่วงกินยาก็ได้ <coughs> กินยาหรือว่า หมอนัด หรือบางคนอาจจะมีโอกาสได้รับข่าวคราวการเจ็บการป่วยของคนอื่นก็ได้ บางคนมีโอกาสเดินทางไปร่วมงานอาวมงคลนะคะ ก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ ความรักของคนที่มีคู่ครองช่วงนี้นะคะ บางคนน้อยอกน้อยใจคนรักนะคะ อาจจะด้วยหน้าที่ของการงานไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันนะคะ อาจจะอยู่กันคนละที่นะคะ หรือบางคนนะคะอยู่ บ้านเดียวกันทำงานเข้ากะที่ไม่ตรงกันก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะ หมายเลขสมุดเงินเก็บ ธนาคารนะคะ จะให้โชคส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะ มีเลข0507นะคะ0507คนวันพุธ คนวันพุธนะคะ The Lover คนวันพุธช่วงนี้นะคะคำพูดนะคะ มีเสน่ห์นะคะเขาเรียกว่าจะพูดจะคุยจะติดต่อนะคะ จะเจรจาอะไรกับใครช่วงนี้มักจะเกี่ยวข้องกับคนหมู่มาก หรือเรียกว่ามักจะเกี่ยวข้องกับด้านร้านอาหารนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความรักให้ความเมตตา โดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะคะ หรืองานทางด้านประเภทความสวยความงามนะคะ เสื้อผ้าหน้าผมช่างเกจิช่างไอเดียช่างออกแบบช่างดีไซน์ หรืองานประเภทที่ต้องใช้คำพูดบริการนะคะ เรียกว่าโดดเด่นด้วยนะคะ ผู้หญิงจะเข้ามาใช้บริการค่อนข้างเยอะนะคะ ถ้าเป็นคนผู้ชายช่วงนี้เรียกว่านารีอุปถัมภ์นะคะสี่เหรียญการเงินนะคะ รู้จักคุณค่าของการเงินมากขึ้นนะคะ อยากจะประหยัดอยากจะมัธยัสถ์หรือเรียกว่าทั้งเหยียบทั้งกอดนั่นเองนะคะ การเงินช่วงนี้นะคะ มีโอกาสที่จะได้เป็นเงินก้อนใหญ่ด้วยนะคะ ราชินีเหรียญบางคนผู้หญิงผิวขาวนะคะ จะนำความสำเร็จมาให้ วันนี้การค้าการขายก็จะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะ ส่วนทางด้านของใครที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ ซื้อขายแลกเปลี่ยนพวกนี้นะคะ ก็จะได้รับข่าวดีนะคะ ความรักของคนมีคู่นะคะ มีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะ มีบุตรหลานบริวาร คนโสดนะคะ บางคนอยู่ในห้วงของความรักนะคะ The Lover เขาเรียกว่าอยู่ในห้วงของ ความรักเพิ่งเจอเพิ่งเจอเพิ่งปิ๊งนะคะก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะมีโอกาสมีโชคมีลาภ จากการเสี่ยงดวงได้นะคะเลขหน้าไพ่จากไพ่24มีเลข6340นะคะ6340คนวันพฤหัส6เหรียญนะคะคนวันพฤหัสในช่วงนี้นะคะการเงินนะคะรายจ่ายค่อนข้างเยอะบางคนนะคะมักจะหมดไปกับคนที่เรารัก นะคะมักจะหมดไปกับคนที่เราเป็นห่วงนะคะบุตรหลานบริวารนะคะภรรยาก็ได้สามีก็ได้นะคะก็เรียกว่าจิตใจดีงามหรือมีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการทำบุญด้วยนะคะช่วงนี้นะคะอยากทำบุญอยาก บริจาคทานนะคะการให้ทานนั่นเองนะคะจิตใจดีงามนะคะ8ถ้วยนะคะ การเดินทางนะคะทั้งกลางวันกลางคืนช่วงนี้พักผ่อนน้อยตื่นเช้านอนดึกระวังสุขภาพใครที่ต้องใช้รถใช้ถนนนะคะยามค่ำคืนต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะคะเพราะว่าความดันไมเกรนนะคะอาการวิงเวียนศีรษะนะคะมีโอกาสเกิดขึ้นได้นะคะ10ไม้เท้านะคะ การงานนะคะภาระเยอะแยะมากมายบางคนทำงานติดช่วงกลางค่ำกลางคืนดึกดึกดื่นดื่นมืดค่ำนะคะภาระเข้ามาให้ต้องแบกต้องรับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของการงานหรือว่าการเงินที่รายจ่ายเยอะเข้าซ้ายจ่ายขวานะคะได้มาจ่ายไปนะคะช่วงนี้นะคะ แต่คุณรอดไหมคุณไหวไหมคุณก็ไหวนะคะ2เหรียญ2เหรียญ6เหรียญนะคะก็เรียกว่ารายจ่ายเยอะแยะมากมายบางคนอยู่ในช่วงของการหมุนก็ได้หมุนติ้วๆนะคะนะก็แต่ยังไงเราก็ยังมีคนในครอบครัวยังให้ความช่วยเหลือนะคะบางคนได้จากคุณภรรยานะคะได้จากสามีได้จากคุณพ่อคุณแม่พี่ป้าน้าอาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะยังให้ความช่วยเหลือเราได้นะคะนะตัวเราเองก็เรียกว่า ยังมีคนเมตตานะคะยังมีคนอุปถัมภ์นะคะสำหรับคนที่การเงินที่รายจ่ายเยอะนะคะค่อนข้างจะเขาเรียกว่า หมุนนะคะหมุนการเงินนะคะส่วนทางด้านของ สุขภาพนะคะช่วงนี้นะคะนะก็เกี่ยวข้องกับ การพักผ่อนนะคะที่ไม่เพียงพอนะคะความดันไมเกรนพวกนี้นะคะหรือคนที่ต้องแบกของหนักๆยกของหนักๆก็ต้องระวังเกี่ยวข้องกับกล้ามเนื้อนะคะส่วนทางด้านของความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองบางคู่นะคะมีโอกาสพลัดพรากอาจจะด้วยหน้าที่ของการงานนะคะอยู่คนละที่นะคะหรืออยู่บ้านเดียวกันที่ทำงานไม่ตรงกันเข้ากะที่ไม่ตรงกันก็ได้ด้วยนะคะส่วนทางด้านของคนโสดนะคะคนโสดนะคะบางคนยังโหยหากับอดีตอยู่นะคะเรียกว่ายังไม่ปล่อยวางกับอดีตนะคะนะเราก็ต้องอยู่กับปัจจุบันนะคะโชคลาภนะคะเลขหน้าไพ่จากไพ่24มีเลข6802นะคะ6802นะคะ ต่อไป คนวันศุกร์ คนวันศุกร์นะคะ อัศวินดาบช่วงนี้คนวันศุกร์มีดวงเดินทางนะคะ นะเขาเรียกว่าการเดินทางที่ไม่ได้วางแผนการเดินทางที่ เร่งรีบหรือใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับ เป็นมีคนที่มีอำนาจเหนือกว่าเรานะคะโดยเฉพาะทหารตำรวจนะคะงานทางด้านหน่วยงานราชการมักจะโดนคำสั่งแบบสายฟ้าแลบเลยนะคะเรียกว่าคำสั่งของการ รับงานหรือว่าการเดินทางที่รีบไปรีบกลับการงานที่เร่งกับเวลาก็ได้ด้วยนะคะ ราชินีดาบนะคะช่วงนี้นะคะมีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจนะคะแกร่งนะคะอดทนรับผิดชอบเรื่องของการงานคนวันศุกร์ทำได้ดีนะคะถ้าเป็นผู้หญิงก็ผู้หญิงแกร่งผู้หญิงเกร่งนะคะผู้ชายก็ผู้ชายที่ แกร่งนั่นเองนะคะ5ถ้วยนะคะกังวลใจกับบางสิ่งบางอย่างนะคะช่วงนี้นะคะของคนวันศุกร์นะคะมีโอกาสที่จะได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับการทำบุญนะคะบางคนอยากไปวัดอยากไปปฏิบัติธรรมอยากไปสวดมนต์นะคะอยากไปขอพรก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะแล้วก็ จะมีโอกาสได้รับข่าวคราวการเจ็บการป่วยของใครหรือบางคนได้รับงานได้รับข่าวงานเกี่ยวข้องกับอาวมงคลนะคะงานศพนะคะอาจจะก็เรียกว่ามีโอกาสต้องเข้าไปเกี่ยวข้องนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะความรักของคนที่มีคู่ครองบางคู่นะคะอาจจะด้วยหน้าที่ของการงานนะคะหรืออยู่กันคนละที่ก็ได้นะคะนะไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันนะคะนะคนโดยเฉพาะคุณผู้หญิงอาจจะ บางคนนะคะค่อนข้างขี้หึงขี้หวงคนรักก็ได้นะคะจ้องจับผิดคนรักคู่ครองนะคะได้ด้วยเหมือนกันนะคะส่วนทางด้านของ โชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีมีเลข0050นะคะ0050นะคะ หนึ่งดาบนะคะ 2เหรียญ ช่วงนี้คนวันเสาร์มีดวงเดินทางนะคะ บางคนเกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะคะ1ดาบนะคะเขาเรียกว่าต้องลงมือทำนะคะถึงจะประสบผลสำเร็จนะคะใครที่คิดอยากเดินทางไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนนะคะมีโอกาสได้รับข่าวดีเรียกว่าประสบผลสำเร็จได้นะคะแต่เราก็ต้องเรียกว่าต้อง ตัดสินใจนะคะหรือลงมือทำนะคะ1ดาบเขาเรียกว่าอยู่ในช่วงของการตัดสินใจได้ด้วยนะคะการเดินทางการหางานทำนะคะต่างถิ่นต่างแดนโดดเด่นนะคะ The Emperor นะคะเกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะคะเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษาหรืออาจจะใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษานะคะนะเกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการนะคะช่วงนี้นะคะ จะได้ดีเรียกว่าประสบผลสำเร็จได้ผู้หลักผู้ใหญ่หนุนดวงผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาหรือผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนนะคะ6ไม้เท้าชัยชนะนะคะการสมัครงานการสอบการแข่งขันการรองานนะคะนะก็เรียกว่าจะได้ดีนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะของคนที่มีคู่ครองก็ยังเป็นความรักที่ดีนะคะคนโสดนะคะมีโอกาสพบรัก นะคะบางคนมาจากแดนไกลนะคะบางคนเป็นได้ถึงต่างชาติหรือเป็นคนในหน่วยงานราชการก็ได้นะคะ โชคลาภนะคะเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข1 2 4 6นะคะ1 2 4 6นะคะ นี่คือดวงของคนวันเสาร์ก็จบลงแล้วกับคำทำนายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ